Blue Lock Rival กำลังแย่ลงหรือเปล่าครับทุกคน ตั้งแต่มีการเปลี่ยนเจ้าของใหม่ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะไปกันใหญ่แล้วหรือเปล่า อย่างอัปเดตใหม่ Easter Egg Event ผมรู้สึกแปลกๆ มันเหมือนเกมอะไรที่เราเคยเล่นปะวะเห็นปะหน้าต่างมันดูแบบลองให้ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกันว่ามันเหมือนอะไรหนุ่ม แล้วก็ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดว่ายังไงกับ Blue Lock Rival ตอนนี้ดราม่าเยอะละ มาดูกันดีกว่านะทุกคนสำหรับอัปเดตใหม่นะผม skin ไคเซอร์ทำไมมันถึงไม่มีตัวละครออกมา มันมาในรูปแบบของ skin นะครับทุกคน ซึ่งแบบอื่นๆที่ผมเห็นเนี่ย มันจะเป็นอีเวนต์ Easter egg ค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เพราะว่าในไทยมันไม่มี Easter egg อาจจะเป็นฝรั่งนะครับทุกคน อันนี้แบบฟรีใช่ไหมกด spin ใช่ป่ะ แล้วก็มีโอกาส 43.5% ในเอฟเฟกต์โก emote แล้วก็ไคเซอร์ใส่เสื้อเหรอ หรือเป็น skill เปลี่ยน ส่วนนี้เป็นพรีเมียมทุกคนโอ้พรีเมียมเสียตังค์อีกละจัดไปก่อน 99 Robux ตอนนี้เรามีทั้งหมด 8,600 Robux นะครับทุกคนแล้วคืออะไรอ่ะ มันมีจำนวนจำกัดเหรอเมื่อกี้ อ๋อ คือหมุนอย่างนี้เลยเหรอฟึบ emote โอเค งั้นผมจัดเลย 799 จัดไปครับน้องชาย ได้แล้วครับเปิ๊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 บ อ๋อ นี่ใช่ไหมนอ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ยิงเข้า โอเค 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 ไม่มีของดีเลยว่ะเชี่ยโอกาส 2%ฮัลโหลกูต้องเสียเท่าไหร่ 7,000 Robux ไหมผมว่า 7,000 Robux นิ่มๆ ได้แล้ว ผมได้แล้วทุกคน ผมสุ่มแค่ 3 ครั้ง ผมได้ skin แล้ว เกม Blue Lock Rival เป็นเกมที่ดีที่สุดในโลกนะครับผม ขอให้เจริญเจริญแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมคนทำแบบผมครับ เฮ้ย กูว่ากูต้องปวดว่ะกูว่ากูต้องปวด 30 spin ผมได้ skin ไคเซอร์ครับเหี้ยขี้โมจัดเหี้ยกูเป็นขี้โมจัด skin ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับทุกคนตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรวะเป็นชุดอย่างที่มันโชว์นะผมดูซิว่ามีอะไรต่างบ้างไคเซอร์ Impact โอ้ มีเอฟเฟกต์แบบดอกกุหลาบ แล้วก็มีเหมือนแบบประตูมิติอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้อยู่ อาจจะด้วยความที่ผมได้ไม่แพงผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถือว่าสวยนะ อ๋อ feel แบบประตูมิติ ผลประตูจาก Blox Fruits ไหนขอฉันดูเอฟเฟกต์โกหน่อยสิไคเซอร์ Impact เนี่ยเป็นกระต่ายวิ่งออกมา เฮ้ย ไคเซอร์ยิงเบาลงปะเฮ้ยแปลกๆ เฮ้ยผมว่าจริงๆมันไม่ยิงเบาขนาดนี้นะ เฮ้ยอันนี้ดูเบานะ แอบ nerf หรอ ดูดิ มันกลายเป็นบอลเหินแทนแล้วจริงๆบอลมันน่าจะแรงมากหนุ่ม skill 2แสดงว่ามันเป็น feel เหมือนแบบเหมือนผลประตูผมว่า เอาละเดี๋ยวเวลาตื่นแล้วล่ะ เจ้า skin ใหม่ของฉัน
膝まずけ、ブルーロック。
เห็นทั้งตัวอะตอนแรกมันจะเห็นแบบเหมือนนิดเดียวแล้วแค่โทรศัพท์แค่นี้เห็นทั้งตัวเห็นทั้งตัว กูควรจะตื่นเต้นใช่ไหมวะทุกคน มัน suppose to ตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ยฮะไคเซอร์ Impact Magnus เพิ่มดอกกุหลาบตรงพื้นโอเคเพิ่มดอกกุหลาบตรงพื้นก็ได้แหละผมว่าก็ได้นะมัน skin อะใช่ไหมมันใช้คำว่า skin เนาะ เฮ้ย skill C เหมือนมีความซูมออกมานิดนึงนะทุกคน แล้วก็มีแบบดอกกุหลาบอยู่รอบพื้นโอเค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 ก็ถือว่าเฟี้ยวถือว่าใช้ได้เอาละไปโชว์ skin ความเท่คนในเซิร์ฟเห็นหน่อยดีกว่าว่ะเชียอยากโชว์ความรวยความดวงดีแล้วฮะ นี่กูเพิ่งจะเข้าเกมเองนะกูไม่ได้มีคนเดียวเหรอ ว้าไอ้เว้ยนี่ไม่มี skin เนี่ยไม่มี skin โอ้กระจอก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 ดูด้วย meta vision ของฉันไคเซอร์วันเล่ กูเตะไปตรงโกเป๊ะเลยส่งมาให้ฉัน ฉันคือคนที่มี skin เลยนะส่งมาให้ฉันไอ้พวกญี่ปุ่น ไอ้นี่ น้อยเนี่ย แกก็มี skin เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ไปเลยนะ Impact เฮ้ยผมว่ามันเบาลงว่ะเอาแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้กูติด bug เหรอเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ผมขยับไม่ได้วะนายเข้าก่อนฉันรอแย่งโอเค perfect ไอ้หมอนี่บังอาจส่งเฮ้ยมึงส่งได้ยังไงวะโอ้โหแม่งน่าเกลียดว่ะเชี่ยมึงแม่งเป็นคนอย่างนี้ทำไมมึงถึงกล้าส่งวะเฮ้ยมึง Blue Lock นะเว้ยคลิปใครส่งบอลกันนี่ทุเรศว่ะแม่งเล่นอย่างนี้มึงไปเล่นแบบมาริโอไปส่งบอลได้ไงวะอันนี้คือกรณีที่ Blue Lock เป็นเหมือน The Strongest Battleground นะผม เพื่อน นานี่ นี่มัน บอลเหินหาว what the fuck แสดงว่าไอ้ไข่ที่ลอยอยู่ไม่ใช่ไข่ธรรมดาแต่มันคือไข่โปรสินะโอ้ยเอ้าเหี้ยทำไมกูเป็นคนโดนอ่ะเฮ้ยกูคือไคเซอร์นะเว้ยมึงจะมาใช้กูไปแท่นยิงไม่ได้ กูว่าไอ้นี่แม่งกดทุกท่าที่มี เฮ้ยอ้าวเสร็จกูดิ ประมาทเกินไปแล้วนะอาจารย์ท่าเต้นอะไรอ่ะผมได้ท่าเต้นนี้ตอนไหนวะเนี่ยผมสัมผัสได้นี่แหละ พลังของฉัน เชี่ยแม่งมาจริงเอาแล้วนะไอ้พวก Blue Lock ชิบหายละ15 วิสุดท้าย เราต้องยิงแล้วมึงเคลียร์ที่หาพ่อหาพระบิดามึงไอ้เวรเลยโอ้ผมอุตส่าห์ได้ติไอ้เหี้ยแม่งเตะบอลทิ้งเพื่อจะมาคุยนี่มันสนามบอลนี่คือสนามรบ ฉันขอบอลได้ไหม ขอบคุณมากเพื่อนและนี่คือไคเซอร์ Impact skin ใหม่ <laughs> กูถามจริงไอ้เหี้ยติดเสา ไม่ใช่ปัญหาผมมีวอลเล่ติดเสาใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมสายเปย์ที่วางใจได้มากที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับช่องใจร้าวและอย่าลืมใช้ Code ใจร้าวเติมกันเยอะๆด้วยนะครับทุกคนเขาจะได้สนับสนุนใจร้าวไปนานๆนะครับฝากทุกคนด้วยนะเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น ใครใส่แบ็ค ตอนหน้า skin ใหม่ของฉันที่ผมซื้อ skin มาไม่มีใครแบบตกใจกับความเท่ skin เลยทุกคนเยี่ยมร้องอ่ะ ซื้อมาแพงนะถูกการโมเล่ไม่น่าเข้าทุกคนท่านี้ อ่อนนี่เข้าบอกให้ด่าไอ้แว่นเลย เห็นไหม กูบอกแล้วอย่าเผลออย่าเผลอได้นะอย่าพิมพ์นะกูรู้เมื่อกี้แม่งคีย์บอร์ดลั่นแล้ว ขอบคุณมากนะสำหรับอาหาร <laughs> ศิราโรคใต้เท้าฉันสักบลูเรอ โอ้โหแล้วกูเตะเข้าบุอันติมาทันทีนี่สินะความเก่งกาจของฉันเอาละนะ
ひざまずけ、
ฉันมาแล้วบูรัก
ブルーロ。
ฉันมาเพื่อจัดการแกยังไงล่ะ ขอยืมไหล่หน่อยกินขี้ซะ ไม่เข้า3 รุม 1เหรอ กำลังพอดีนี่ แม้ว่าตัวฉันจะเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นแต่3คนอย่างพวกแกนะไม่ขนามือหรอกนะต่อให้หน่อยละกัน อ้าวอ้าวอ้าว หนานี่ หมอนี่และมันยังมีอันตีอีกสภาพมันยังมีอันตีโก้ ชื่อเจือใจได้ เอ้ยเรียบร้อย ไว้ใจไม่ได้จริง ไอหมอนี่แม่งใช้ท่าทรงด้วยนี่มึงลุมกูนะเนี่ยโทษนะ ลอยบินไปเลยความฝันของฉันชนเสา ชนเสาทุกคนเฮ้ยแล้วพอผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมใช้ท่าวอลเล่ไม่ได้ทุกคน โทษนะ อันนี้ไม่เหมือนแบบ ใครได้บอลคือยิงใครได้บอลคือยิงไม่คือแค่นั้นเว้ยใครได้บอลยิงใครได้บอลยิงใครได้บอลยิง อย่ามาขวางนะ เสีย เสีย ไอ้นี่ โอเคเรียบร้อยสวยครับไปละ ไปละเปิดฟลอร์ เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่มีแรงล้อเล่น หมอนี่มันอ่านวิถีของฉันได้ อยู่ได้นะโก เวทมนต์ของฉันคือการไม่ยอมแพ้ ทำไมโกมันเก่งขึ้นวะ ในเมื่ออย่างนี้ฉันขอใช้ท่าไม้ตายคามุยมันไม่ไหวจริงทุกคน สู้ไม่ได้ แม่งเล่นส่งบอลแค่แม่งส่งบอลอะผมแม่งทำอะไรไม่ได้แล้วผมแม่งจบแล้วผมแม่งจบจริงๆ แกยังไงใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับคิดเห็นยังไงกับ Blue Lock Rival ในตอนนี้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับบ๊ายบาย